สวัสดีนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาโครงงานหรือวิชาโปรเจกต์ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับช่วงบรรยากาศของการจัดทำโปรเจกต์จบ ในช่วงโค้งสุดท้ายของแต่ละภาคเรียน แล้วก็ของแต่ละปีการศึกษาด้วยนะครับ จริงๆแล้ว ไม่ต้องมาติดตามอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็อยากจะ ให้แนวทางที่สามารถไปทำได้ อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จริงๆก็เป็นแนวทางที่ใครที่เรียนกับครูเนี่ยได้รับทราบไปแล้วว่าเวลาทำโปรเจกต์กับครูนั้นจะต้องเดินทางยังไงถึงจะไปได้รวดเร็วที่สุด แต่ว่าและแล้ว มาถึงในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 15 เหลือเวลาอีกประมาณ 2 สัปดาห์ก็จะเข้าสู่โค้งสุดท้าย ก่อนที่จะปิด การประเมินผลในภาคเรียนปกติ ถ้าใครเลยสัปดาห์ที่ครูกำหนดไว้แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของมศ.นะครับ โดยเฉพาะคนที่เรียนกับครูเนี่ยเราเรียนด้วยกัน2เทอม1เทอมมีประมาณ18สัปดาห์นะครับ ตอนนี้เป็นเทอมที่2ของรายวิชาโครงงานหรือวิชาโปรเจกต์ เฉลี่ยแล้วเนี่ยระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านมามากกว่า30กว่าสัปดาห์แล้ว แต่ว่า หลายๆกลุ่มก็ยังไม่เสร็จนะครับทั้งตัวชิ้นงานทั้งรูปเล่มเอกสารโครงการด้วย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของ เรื่องของแต่ละกลุ่มแล้วนะครับ เพราะตามที่มอบหมายแล้วก็กำหนดแผนงานให้เนี่ย รู้สึกว่าจะมีความชัดเจนมากแต่การเดินตามแผนงานที่ครูกำหนดให้นั้น แต่ละกลุ่มน่าจะมี ปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาในการทำนะครับ มันสะท้อนไปถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าการทำงานตามแผนนะครับจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยถ้าเราไปอยู่ใน การปฏิบัติงานของบริษัทจริงๆเนี่ยก็อาจจะโดนหักเงินเดือนหรือโดนไล่ออกได้นะครับเพราะว่า งานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายนั้น จะมีการกำหนดระยะเวลาไว้จะมีการรายงานแต่ละส่วนไว้นะครับ แต่ของพวกเราหลายๆส่วนก็จะได้รับในส่วนของการรายงานความก้าวหน้าเข้ามาแต่ก็ไม่ทันตามแผนบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร งั้นช่วงนี้สัปดาห์ที่15มีเวลาอีก2สัปดาห์ที่จะเก็บตกงานทุกอย่างให้เรียบร้อย คำว่างานทุกอย่างให้เรียบร้อย ใครที่รอชุบมือเปิบในช่วงนี้แบบว่าทำ2สัปดาห์สุดท้ายให้เสร็จนะครับ มันอาจจะไม่เสร็จตามที่เราตั้งใจไว้ก็ได้เพราะจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ หากย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยหลายคนก็คงจะนึกเสียดายเวลาที่มันผ่านมานะครับ เพราะเห็นจาก แต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายกลุ่มคือมีเวลาว่างนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ทำนะเท่าที่สังเกตนะเดินไปนู่นไปนี่บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละกลุ่มที่ ครูประจำวิชาหรือว่าครูที่ปรึกษาโครงงานไม่สามารถไปยุ่งได้นะครับก็ให้อภิสิทธิ์เราเต็มที่ แต่พอถึงเวลาที่เราต้องส่งงานอันนี้เราจะเป็นเหมือนกับไฟมันลนตูดแล้วนะครับก็จะพยายามหาตัวช่วยมากยิ่งขึ้น อ่ะก็ ให้เป็นบทเรียนในเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะครับ สูตรลัดนะครับไม่ใช่สูตรลัดหรอกเป็นแนวทางที่มอบให้กับพวกเราในการจัดทำโครงงานตั้งแต่ สัปดาห์ที่1แล้วนะครับก็คืออย่างนี้นะ ในการทำตัวชิ้นงานนะครับตัวชิ้นงาน จะ ให้พวกเราลงมือทำตามขอบเขตที่ได้เขียนเอาไว้ พอทำชิ้นงานเสร็จปั๊บก็จะให้คุณครูที่ปรึกษาโครงงานของเราเนี่ยที่เป็นครูที่ปรึกษาหลักครูที่ปรึกษาร่วมเนี่ยได้ช่วยกันตรวจสอบนะครับ ว่างานของเราเนี่ยผ่านหรือเปล่า งานของเราโอเคไหมมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงหรือเปล่าหรืองานของเราต้องทำใหม่ ฉะนั้นนะครับสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่15เนี่ยกลุ่มไหนชิ้นงานยังไม่เสร็จกลุ่มไหนชิ้นงาน ยังไม่เริ่มทำเลยนะครับ ถ้ามาทำเสร็จในสัปดาห์ที่16นะครับจะมีเวลาอีก1สัปดาห์เนี่ย ถ้าครูที่ปรึกษาโครงงานให้แก้ ก็ต้องแก้นะครับ ก็ตามนั้นนะเพราะว่าเราตกลงกันตั้งแต่สัปดาห์ที่1แล้วนะครับแต่ถ้ากลุ่มไหนที่ส่งชิ้นงานให้ครูที่ปรึกษาดูเรื่อยๆนะครับมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ไม่ห่วง นะครับเชื่อว่าตอนนี้น่าจะไม่ต้องมีอะไรแก้แล้วนะครับน่าจะเข้าสู่กระบวนการของการจัดทำรูปเล่มเพียงอย่างเดียวแล้วนะ นั้นตัวชิ้นงานเนี่ย ทำเสร็จเวอร์ชัน1เวอร์ชันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยผ่านครูที่ปรึกษาโครงงานด้วยนะครับ บางกลุ่ม ไม่ค่อยไปพบครูที่ปรึกษาโครงงานนะครับพอจะขึ้นสอบจบเนี่ยครูที่ปรึกษาโครงงานไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ได้นะฉะนั้นชิ้นงานผ่านครูที่ปรึกษาโครงงาน ส่วนตัวที่เป็น ตัวรูปเล่มโครงงานนะครับเอกสารโปรเจกต์ บทที่1ถึงบทที่5ภาคผนวกอะไรต่างๆเนี่ยความรับผิดชอบตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ครูประจำวิชาโครงงานอย่างเดียวนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าป้องกันการแก้ไขที่มัน เกิดความซ้ำซ้อนกันนะครับอย่างเช่นถ้าให้ครูที่ปรึกษาโครงงานได้ช่วยตรวจสอบด้วยเนี่ยก็อาจจะแก้ตรงนี้ พอมาถึงครูประจำวิชาโครงงานก็อาจจะแก้ตรงนี้ ซึ่งรายละเอียด มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นครูได้กำหนด วิธีการนี้ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่1แล้วนะครับ นะเพราะแบบฟอร์มต่างๆรายละเอียดในการกรอกข้อมูลในแต่ละบทเนี่ยครูประจำวิชาโครงงานเป็นคนกำหนด และเป็นคนที่จะคอยตรวจสอบว่าสิ่งที่เราเขียนมาในรูปเล่มโครงงานเนี่ยมันตรงกันกับตัวชิ้นงานหรือเปล่าอย่างบางกลุ่มเนี่ยชิ้นงานเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่ตัวรูปเล่มก็เป็นอีกประเภทหนึ่งซึ่งไปก๊อปปี้ใครมาอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ นะฉะนั้นคอนเซปต์มันตามนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็เดินตามเนี้ยนะครับตัวเอกสารมันก็ไปเร็วมากนะครับเอกสารครูตรวจปั๊บ รายละเอียดทุกอย่างครบเราอธิบายในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชิ้นงานและเราเข้าใจลงไปในรูปเล่มได้ก็ ไม่มีปัญหาครับเคลียร์นะครับส่วนบางกลุ่มที่ยังอยู่บท1บท2แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การบริหารจัดการเวลาในการจัดทำเอกสารนะครับบางกลุ่มมี2คนบางกลุ่มมี3คน กลุ่ม3คนนะครับที่จริงต้องเสร็จก่อนเพื่อนนะแต่บางกลุ่มยังไม่เริ่มทำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาภายในกลุ่มอะไรหรือเปล่านะครับ นั้นชิ้นงานครูที่ปรึกษาโครงงานตรวจรูปเล่มโครงงานนะครับครูประจำวิชาโครงงานก็จะตรวจให้เองนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะได้แก้เยอะนะครับ บางกลุ่มต้องแก้เยอะแน่นอนเพราะว่าทำอะไรมาก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือแค่ให้อธิบายว่าหัวข้อนี้เป็นยังไงก็ยังตอบคำถามไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าไปจ้างคนอื่นทำหรือเปล่า หรือ ให้เพื่อนทำนะครับให้เพื่อนต่างกลุ่มช่วยทำแล้วตัวเองไม่ทำแบบนี้นะครับ หรือให้ ใครก็รู้ใครก็ไม่รู้นะครับทำให้นะครับ เป็นผู้หวังดีแล้วทำให้กลัวเราไม่จบแบบนี้อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเป้าหมายเราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วว่า รายวิชาเนี่ยนะครับทุกคนต้องลงมือทำเองนะครับ งั้นทุกคนยอมรับมีการส่งแบบเสนอมาก็ต้องทำตามนั้นนะครับใครจะมาถอดใจช่วงนี้ไม่ได้นะครับ นะ อยู่ระดับปวสเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับถ้าเป็นปวชเนี่ยพออลุ่มอร่วยได้นะ <laughs> พอชิ้นงานรูปเล่มโครงงานเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการของการสอบ จบนะครับก็คือมานำเสนอทั้งตัวชิ้นงานและก็ตัวรูปเล่มโครงงานนะครับ มีหัวข้อมีอะไรทุกอย่างที่จะเตรียมให้เรานำเสนอแล้ว โดยมีคณะกรรมการประเมินผลนะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นคณะกรรมการของ โครงงานรู้สึกยังไงบ้างกับตัวชิ้นงานตัวโครงงานของเราซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันจะสิ้นสุดอยู่ภายในสัปดาห์ที่17นะครับ หลังจากสัปดาห์ที่17ไปแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่กระบวนการของมศ.นะครับเพราะ เรามีเวลาทำมากกว่า30สัปดาห์นะครับอันนี้คือต้องใช้เกณฑ์นี้สำหรับพวกเรานะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนแค่เทอมเดียวมีเวลาแค่17สัปดาห์จริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ว่านะครับแต่นี่เรามีเวลามากถึง30สัปดาห์นะครับ ก็ กลุ่มไหนที่ยังมีแรงฮึดแบบเต็มที่ก็ลุยนะครับกลุ่มไหนที่ยังงงๆกับตัวเองอยู่ก็ต้องรีบมาคุยกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับก็ควรส่งให้ครูที่ปรึกษาโครงงานได้ตรวจสอบเป็นคนแรกก่อนนะครับ คอนเซปต์เหมือนเดิมคืองาน ตัวชิ้นงานให้ครูที่ปรึกษาโครงงานดูนะครับท่านจะได้ให้คำแนะนำในตัวชิ้นงานก่อนว่าท่านรู้สึกยังไงกับชิ้นงานที่เราได้จัดทำขึ้นให้ผ่านหรือไม่ผ่าน หรือให้ไม่ผ่านแล้วต้องไปแก้ไขอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ตัวชิ้นงานนะ ตอนนี้นะครับนับระยะเวลาตามที่เราวางแผนกันไว้ทุกกลุ่มจะต้องนำเสนอภายในสัปดาห์ที่ 14 แต่ก็ยังไม่มีกลุ่มไหนได้นำเสนอเท่ากับว่าตอนนี้เราเลยกำหนดการส่งงานมาแล้ว2สัปดาห์นะครับดังนั้นไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นนะที่เราจะบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปทำสัปดาห์สุดท้ายเดี๋ยวค่อยทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เราจะต้องรีบลงมือทำนะครับแล้วก็อย่าอ้างว่าไม่มีเวลาอีกนะครับเพราะว่าในการรายงานความก้าวหน้าแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เหตุผลที่ครูได้ก็คือไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาถ้าเราไม่มีเวลา เราก็จะไม่มีคะแนนในรายวิชาครูนะครับ อ่ะก็ เลยมา2สัปดาห์นะครับเลยมา2สัปดาห์ทุกกลุ่มรู้นะครับ ทุกกลุ่มรู้แต่จะแก้ปัญหายังไงครับมันเลยมา2สัปดาห์แล้วก็ ต้องลงมือทำทันทีนะครับไม่ลีลาอีกแล้วนะครับบางคน ยังแบบสบายชิวๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีคนนู้นช่วยคนนี้ช่วยเดี๋ยวอาจารย์จะให้เกรดผ่านง่ายๆนะครับ คือมันทำอย่างนั้นได้นะครับแต่มันรู้สึกว่าคุณภาพที่ ตั้งไว้เนี่ยมันก็จะไม่มีความหมายนะครับฉะนั้น ใครที่บอกว่าอาจารย์มีแนวทางอื่นไหมนะครับที่อยากจะให้จบเลยโดยที่ไม่ต้องทำพวกนี้ไม่มีนะครับ เรียนกับครูคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่1แล้วว่า โปรเจกต์ต้องมีชิ้นงานต้องมีรูปเล่มแล้วก็ต้องมานำเสนอนะครับ ฉะนั้นใคร มาคิดเข้าข้างตัวเองว่าเอ้ยอาจารย์ทำแบบนี้ไม่ถูกไม่ใช่แล้วนะครับ คุณต้องคิดว่าตัวเองทำไม่ถูกแล้วก็ไม่ยอมใช้เวลา30กว่าสัปดาห์ในการทำงานให้มันเสร็จนะครับ ซึ่งตอนเทอมหนึ่งที่เราเรียนด้วยกันเนี่ยก็มี challenge นะครับว่าใครทำโครงงานเสร็จตั้งแต่เทอมที่1ครูก็มีเงินรางวัลให้นะครับแต่ก็ไม่มีใครทำนะ แล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะว่า งานเนี่ยควรจะเสร็จตั้งแต่ต้นเทอม2นะครับถ้าเทอม1ไม่เสร็จ จะได้สบายนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำเสร็จนะครับ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า ถ้ามันไม่ทันตามที่ครูกำหนดมันจะมาเหนื่อยเอาในสัปดาห์ท้ายๆแล้วเราจะรู้สึก เครียดวุ่นวายกับสิ่งที่ครู ติดตามงานเรานะครับนอกจากนี้เราก็ต้องมีไปสอบวิชาอื่นวิชานู่นวิชานี้อีกสอบ VQ สอบ VNet โอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับสิ่งที่ครูทำนายและก็บอกกล่าวเราตั้งแต่สัปดาห์ที่1ที่เจอกันเนี่ย มันเริ่มจะเป็นจริงแล้วนะครับแม่นมากเลยนะครับ อย่าอ้างไม่มีเวลานะครับ งานจะไม่มีทางสำเร็จถ้าไม่ลงมือทำอันนี้เรื่องจริงนะครับอย่างครูไปทำงานอยู่ในบริษัท เอกชนแห่งหนึ่งเขามอบหมายงานมาเนี่ยนะครับงานจะไม่เสร็จเลยถ้าเราไม่ลงมือทำนะครับ สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ฝึกของเราจริงๆนะครับ ไปอยู่ในหน้างานตรงนั้น ไปทำงานจริงมันไม่มีใครคอยช่วยเหลือเราหรอกครับนอกจากเราช่วยเหลือตัวเองฉะนั้นใครที่คอยหวังพึ่งนะครับคนอื่นๆให้ช่วยเหลือ ให้คอยทำให้คอยโน่นให้คอยนี่ตลอดเนี่ยนะครับเวลาคุณไปอยู่ในงานจริงเนี่ย คุณจะกลายเป็นว่าคุณทำอะไรไม่เป็นเนี่ยมันจะรู้สึกแย่มากเลยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นบทเรียนหนึ่ง เป็นบทเรียนเรื่องของเวลาเรื่องของความรับผิดชอบที่จะทดสอบเราก่อนนะครับล้มเหลวมาเยอะแล้วอย่าเละเทะไปกว่านี้นะครับ เป็นคำคมเด็ดๆนิดหนึ่งนะครับ สัปดาห์สุดท้ายนะครับที่ทุกกลุ่มจะต้องนำเสนอเพื่อให้อยู่ใน ระยะเวลาที่ครู เลทมาให้นะครับก็คือสัปดาห์ที่17เท่านั้นนะครับรูปเล่มต้องเสร็จชิ้นงานต้องเสร็จแล้วก็นำเสนอในสัปดาห์ที่17นะครับถามว่าสัปดาห์ที่18ส่งได้ไหมส่งได้ครับแต่มันจะกลายเป็นมศทันทีนะครับ นะ พยายามยืดหยุ่นทุกอย่างให้กับพวกเราแล้วนะครับแต่พวกเราไม่ยอมเร่งงานให้มันเสร็จตั้งแต่ ที่ครูกำหนดแล้วก็ที่ยืดหยุ่นให้นะครับฉะนั้น สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่15สัปดาห์ต่อไปคือสัปดาห์ที่16แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายคือสัปดาห์ที่17นะครับ ใครทำไม่ทันตามนี้ก็จะได้รับมศ นะ ก็ไม่ต้องมีข้ออ้างนะครับไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเยอะเพราะว่าเราคุยกันจบตั้งนานแล้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองกลับไปฟังคลิปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ รายละเอียดต่างๆที่เราส่งมานะครับ ก็ปลอบใจนิดหนึ่งนะครับรู้ว่าทุกคนเหนื่อยนะครับแต่ทำไมต้องมาเหนื่อยสัปดาห์ท้ายๆทั้งที่มีเวลาทำก่อนหน้านี้มากถึง30กว่าสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ไม่ได้มาตอกย้ำอะไรทั้งสิ้นแต่พยายามจะบอกเราว่า คุณค่าของเวลาเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของมันในแต่ละช่วงเวลานะครับหรือ เราว่างเราไม่ยอมทำเนี่ยมันก็จะ สูญเปล่ามาเรื่อยๆครับสูญเปล่ามาเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่ครูบอกว่า โปรเจกต์จบคือภารกิจแห่งชีวิตในการเรียนของพวกเรานะครับ เราอาจจะไปเห็นรุ่นน้องทำโปรเจกต์แบบนี้เอ้ยทำไมมันง่ายจังนะครับอันนั้นก็คือรุ่นน้องนะนั่นก็คือ กระบวนการของแต่ละ ครูผู้สอนแต่ละท่านนะครับว่าจะจัดการยังไงแต่ว่าตามจุดประสงค์รายวิชาที่เขากำหนดเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราต้องทำแบบนี้นะครับ นะครูก็เลยต้อง ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของรายวิชานี้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ เราก็จะได้ฝึกในการ ใช้ทักษะในการจัดทำเอกสารการใช้ความคิดในการจัดทำชิ้นงาน การมีความรับผิดชอบการตรงต่อเวลา การละเอียดรอบคอบในการทำงานแล้วก็มีทีมเวิร์กภายในทีมด้วยนะครับ รู้ว่าทุกคนเหนื่อยแต่ทำไมต้องมาเหนื่อยสัปดาห์ท้ายๆทั้งที่มีเวลาทำก่อนหน้านี้มากถึงกว่า30สัปดาห์อันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับเราก็ไม่น่าจะมีข้ออ้างว่าทำไมต้องทำนะครับ แนะนำว่าให้ลงมือทำทันทีนะครับจะได้เสร็จนะหากมีคำถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับข้อสงสัยตรงไหนก็ inbox เข้ามาถามครูในFacebook Messenger นะครับหรือทาง LINE อะไรก็ได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับก็ยินดีที่จะ ให้คำแนะนำกับทุกคนเพื่อให้งานของพวกเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ อะไรที่มันได้มาแบบง่ายๆนะครับอะไรที่มันผ่านแบบง่ายๆเนี่ย เรามักจะไม่เห็นคุณค่ามันหรอกครับ อย่างสิ่งที่เราทำเนี่ยบางเรื่องก็ง่ายบางเรื่องก็ไม่ง่ายแต่ขึ้นอยู่กับการลงมือทำนะครับฉะนั้น มีอะไรก็ มารีบๆมาเคลียร์นะครับจะได้เสร็จจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดตามชิ้นงานของเราเรื่อยๆนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ